สรุปข่าว จีนเตรียมครองตำแหน่งผู้นำ EV โลก 2026 พร้อมใช้ไทยเป็นฐานอาเซียน ภาพรวม จีนกำลังจะครองตลาด EV โลก บริษัทวิจัยการ์ดเนอร์คาดการณ์ว่าในปี 2026 จีนจะครองส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกถึง 61%มูลค่าตลาดจากยอดขายรถ EV สะสมทั้งหมด 116 ล้านคัน มากกว่าครึ่งจะมาจากจีน 5 ยักษ์ใหญ่จีนที่เร่งพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ได้แก่ BYD Li Auto XPeng NIO และ Geely กลยุทธ์ของแต่ละแบรนด์จีนในปี 2026 BYD ผู้ครองตลาด PHEV สู่ยุโรป เปิดตัว BYD Dolphin G รถ PHEV Hatchback สำหรับตลาดยุโรป สเปคเด่น วิ่งด้วยไฟฟ้าได้ 90 กิโลเมตร ใช้เชื้อเพลิงเพียง 1.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ฐานการผลิตใช้โรงงานระยองของไทย เป็นฐานส่งออกไปยุโรปและอาเซียน รุ่นปัจจุบันในไทย BYD Seal 5 DMI ได้รับความนิยมดี Li Auto มาแรงแซงทางโค้ง ส่งมอบรถโต 152%ในไตรมาสแรกของปี 2024 เปิดโรงงานใหม่เซี่ยงไฮ้ปี 2025 เน้น SUV พรีเมียมระบบ EREV Extended Range EV ร่วมมือกับ CATL พัฒนาระบบนิเวศแบตเตอรี่ในไทย XPeng เทคโนโลยีล้ำนำสมัย ใช้ระบบแบตเตอรี่ 800 โวลต์ ชาร์จเร็วเป็นพิเศษ รุ่น XPeng G6 เตรียมแข่งกับ Tesla Model Y ระบบช่วยขับอัตโนมัติ ADAS ระดับสูง เตรียมบุกตลาดไทยปี 2026 NIO เปลี่ยนเกมด้วยราคาจับต้องได้ เปิดตัว NIO Firefly รุ่นขนาดเล็ก ราคา 5-6 แสนบาท เน้นเทคโนโลยี Battery Swap เปลี่ยนแบตเตอรี่ในไม่กี่นาที สร้างสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ครอบคลุมไทยและอาเซียน เป็นซอฟต์พาวเวอร์จีนรูปแบบใหม่ในภูมิภาค Geely ครบทุกรสนิยม Geely EX2 ดีไซน์สปอร์ต สเปคแรง Zeekr 7X SUV Premium วิ่งไกล 480-580 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตอบโจทย์นโยบาย 30 at 30 ของไทยได้ตรงจุด ผลกระทบต่อตลาดไทย โอกาสสำหรับไทย เป็นฐานผลิตภูมิภาค ไทยจะเป็นฮับส่งออก EV ไปอาเซียน ได้เทคโนโลยีใหม่ เทคโนโลยีแบตเตอรี่และระบบชาร์จจากจีน ตลาดงานเพิ่ม เกิดอาชีพใหม่ด้านวิศวกรรม EV และซ่อมบำรุง ผู้บริโภคได้ประโยชน์ มีรถ EV ให้เลือกมากขึ้นในราคาคุ้มค่า ความท้าทาย Price War การแข่งขันด้านราคาดุเดือด อาจมีผู้เล่นเล็กร่วง การพึ่งพาจีน เมื่อจีนครองส่วนแบ่งตลาด 70%อาจเสียอำนาจต่อรอง ต้องเร่งพัฒนาบุคลากร แรงงานไทยต้องมีทักษะด้าน EV แผนการขยายสู่ตลาดโลก ยุโรป BYD มุ่งตลาดยุโรปด้วยรุ่น Dolphin G อาเซียน ไทยเป็นฐานหลักสำหรับบุกตลาดอาเซียนทั้งหมด กลยุทธ์ใช้ทั้งเทคโนโลยี ราคาแข่งขันและเครือข่ายบริการ แนวโน้มปี 2026 รถขนาดเล็กราคาถูกจะเป็นเทรนด์หลัก เช่น NIO Firefly เทคโนโลยีชาร์จเร็วจะเป็นมาตรฐานใหม่ ระบบบริการครบวงจร เช่น Battery Swap ของ NIO เป็นซอฟต์พาวเวอร์จีนรูปแบบใหม่ในภูมิภาค สรุป ปี 2026 จะเป็นปีที่การแข่งขันในตลาด EV ถึงจุดเปลี่ยนแปลงสำคัญ จีนเตรียมใช้ทั้งเทคโนโลยี กลยุทธ์ราคา และความได้ประโยชน์ด้านการผลิตเพื่อครองตำแหน่งผู้นำโลก ส่วนไทยมีโอกาสทองที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์สู่ยุคใหม่ แต่ต้องเร่งพัฒนาทั้งโครงสร้างพื้นฐาน และทักษะแรงงานให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้